นี่ครับทีมงานเราห่างหายไปนานครับ ทีมงานเราห่างหายไปนาน วันนี้มากู้สัมเมิสครับ มากู้สัมเมิสครับดูว่าจะได้ไม่ได้ครับ ไม่ได้ก็กลับบ้านครับ ช่างพงครับช่างพง จะได้ไหมครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับว่าจะได้ไม่ได้ครับ โอเคครับ